V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดยโค้ก ผลิตภัณฑ์อาหาร CP Toyota Prius
เห็นเธอเสียงสวยแล้วก็เสียงดีแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าดีกรีของเธอเนี่ยเป็นถึงคอรัสให้กับพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ด้วยนะครับ
และเธอยังเคยไปทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์มาแล้วด้วยนะครับ
มันเริ่มมาจากที่กิฟเนี่ย รู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ในวงประสานเสียงที่กิฟเคยร้องเพลงอยู่ด้วยค่ะ ก็เขา รู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วเขาก็ได้ให้ กิฟเนี่ยไปอัดเสียงให้อาจารย์ท่านนี้ แล้วอาจารย์ท่านเนี้ย เป็นคนที่เล่นอยู่วงเดียวกับพี่ปูด้วยอีกทีหนึ่ง ก็เลยมีโอกาสได้ไปลองคอรัสให้พี่ปูค่ะ ก็ตอนแรกก็แบบดีใจแบบตื่นเต้นแล้วเฮ้ยแบบพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะแบบจะได้ไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วไปลองคอรัสให้กับศิลปินขั้นเทพขนาดนั้นนะคะ คนเยอะมาก มากๆเลยค่ะแบบ ขนาดเราเป็นคอรัสที่ยืนอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยเรายังแบบตื่นเต้นอ่ะคือเราไม่เคยเห็นคนที่แบบมาดูเขาแบบคอนเสิร์ตที่มันแบบเรามายืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆกับศิลปินแล้วแบบเราเป็นคนมองลงไปว่าเราเห็นคนดูที่แบบเขาตั้งใจมารอดูพี่ปูเราก็แบบว่า สนุกแล้วก็เต็มที่กับเพลงที่พี่ปูร้องด้วยอะค่ะมันเหมือนกับทุกอย่างมันบรรยากาศมันพาไปให้เราสนุกไปด้วยหมดเลยค่ะ
พี่น้องครับ คอรัสของเราครับ น้องกิฟต์ครับ
แม่ The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ 2 ปีนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าผู้แข่งขันแต่ละคนโปรไฟล์แปลกและก็ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
และในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะนำใครมาแนะนำให้คุณได้รู้จักเพิ่มเติม หรือว่าเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจใน The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ 2 เจอกันได้ใน V Reporter presented by TrueMove H นั่นเองครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์1ทุ่มถึง1ทุ่ม15 วันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ